กันนิมังปะจา ข้าวสหังบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่สักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหัตถ์นมัสการ ประดิษฐานณที่สง ควรแล้วถึงร่างคง ช่วยมา พระสัมมา ขอ พรนั้นประเสริฐ ว่า เลิศมโหฬาร โปรดสัตว์ในโลกา ที่ ลอยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปา สู่ธรรมา ตันรู้ อี โปรดปวงประชา นี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอ นิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนบรรดา มี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเถิด กราบนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะมัตโท รัตนัตยัสสะ อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัทธยุตตละปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชละสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวเส นะ วิสาขมาสัสสะ สัตตละสมังทินังวาลวเสนะปนะวุทวโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานสาสนายุกาลคณนาสลเคตพา ติ สู่พระมัสดุพระพุทธศาสนายุการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่ดับขันธ์หันพระพัก เข้าสู่พระปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระพรรษาปัจจุบันสมัย เดือนพฤษภาคมขมมาศสุรทินที่ สิบเจ็ด วันพุธณวันนี้จะเป็นปัจจุบันวาน ปิโตปลังสักจังธัมโมโสตโพเบื้องหน้าต่อแต่นี้ไป ขอเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยม